สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีข่าวส่งตรงมาจากประเทศอิสราเอลจะมาฝากทุกคนกันในตอนนี้เนี่ยนะครับผมทางกองทัพ IDF ของอิสราเอลเนี่ยได้ตัดสินใจนะครับผมเตรียมที่จะใช้แผนที่มีโอกาสที่จะสามารถถอนรากถอนโคนกลุ่มฮามาสไปได้ตลอดกาลแต่อาจจะต้องแลกมาด้วยการสูญเสียครั้งใหญ่ของอิสราเอลเองด้วยเช่นกันมันคือการปล่อยน้ำนะครับผมท่วมใส่อุโมงค์ฮามาสไออุโมงค์ฮามาสเนี่ยนะครับผมมันคืออะไรแผนการนี้มันเป็นยังไงกันแน่และทำไมการปล่อยน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยถึงจะเป็นตะปูตอกฝาโลงของฮามาสเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดกันถึงอุโมงค์ฮามาสกันก่อนว่ามันคืออะไรนะครับผมมีความสำคัญยังไงต่อทั้งฮามาสและทำไมมันถึงเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดของอิสราเอลที่ต้องทำลายไปให้ได้ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นคลิปนะครับผมที่ทางอิสราเอลเนี่ยได้ทำการยิงปืนใหญ่ทิ้งระเบิดใส่ตึกรามบ้านช่องในฉนวนกาซานะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายที่อาจจะหรือมีความเป็นไปได้ที่เป็นแหล่งซ่องสุมกำลังของนักรบฮามาสซึ่งฉนวนกาซาเนี่ยนะครับผมไม่ได้เพิ่งถูกระเบิดมาตั้งแต่ปีนี้นะแต่มันได้ถูกโจมตีเนี่ยนะครับผมมาอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่มีความขัดแย้งปะทุขึ้นทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยกันไงว่าโอ้โหที่ในฉนวนกาซาเนี่ยนะครับผมเละลาบเป็นหน้ากลองแต่ทำไมนะครับผมพวกกองกำลังฮามาสเนี่ยถึงยังมีจำนวนทหารถึงยังมียุทโธปกรณ์ถึงยังออกมาสามารถต่อสู้กับกองกำลัง IDF ของอิสราเอลได้อย่างค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพเลยเขาเอาที่ตรงไหนเนี่ยนะครับผมไปซ่องสุมกำลังที่ตรงไหนไปเก็บของเก็บอาวุธคำตอบเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้อยู่ในตึกที่ถูกระเบิดไปพวกนั้นมันอยู่ใต้ดินใต้ถนนเมืองกาซาต่างหากเลยครับเครือข่ายอุโมงค์ฮามาสที่มีอยู่จริงเพราะหนึ่งในหัวหน้าของกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับผมได้ออกมาพูดว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเครือข่ายอุโมงค์ที่ยาวกว่าหลายร้อยกิโลเมตรซึ่งจากแหล่งข่าวของกองกำลัง IDF เนี่ยนะครับผมบอกว่ามีความยาวถึง300ไมล์หรือประมาณ480กิโลเมตรเลยทีเดียวซึ่งอันนี้เนี่ยแค่ที่พวกเขาค้นพบเท่านั้นคาดว่าน่าจะยังมีอีกหลายส่วนที่ยังไม่เจอและทางออกของอุโมงค์บางส่วนเนี่ยข้ามเขต barrier เข้ามาสู่พื้นที่ของอิสราเอลอีกด้วยนี่จึงไม่แปลกเลยนะครับผมที่ทางกองกำลังฮามาสเนี่ยปฏิบัติการภารกิจกองโจรหรือทำการก่อการร้ายในพื้นที่ของอิสราเอลได้อย่างง่ายดายในเมื่อฐานทัพของฮามาสเนี่ยมันคือเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกำจัดอุโมงค์นี้ได้สำเร็จเนี่ยนะครับก็เท่ากับกลุ่มฮามาสจะไม่มีที่ให้หลบซ่อนอีกต่อไปซึ่งจากรายงานนะครับผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกองกำลัง IDF ได้ทำการติดตั้งปั๊มน้ำขนาดใหญ่ถึง5ตัวที่เตรียมจะสูบน้ำนะครับผมจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้ามาใส่เครือข่ายอุโมงค์เหล่านั้นซึ่งแท็กติกนี้เนี่ยเป็นแท็กติกที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะเขาจะสามารถนะครับผมใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่เรียกได้ว่าไม่มีจำกัดนะครับผมอย่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในการเอามาเติมใส่เครือข่ายอุโมงค์ที่ใหญ่มหึมาสิ่งที่พวกเขาต้องทำเนี่ยก็แค่เปิดปั๊มน้ำไปเเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากแท็กติกการใช้อุโมงค์ของกลุ่มก่อการร้ายของกลุ่มติดอาวุธหรือคลาสสิกสุดเลยเนี่ยนะครับผมอย่างพวกเวียดกงเพราะอะไรกันเพราะพวกนั้นเนี่ยนะครับผมเขารบกันในพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำให้ใช้งานไงอย่างในสมรภูมิเวียดนามยุคโบราณเนี่ยนะครับเขารบกันในป่าในเขาถูกไหมจะสูบน้ำมาจากไหนล่ะเพื่อเอามาปล่อยให้ท่วมอุโมงค์หรืออย่างพวกไอซิสเนี่ยสมรภูมิอิรักอย่างนี้เนี่ยนะครับผมเขาจะเอาน้ำจากไหนมาเทซึ่งแตกต่างจากพื้นที่กาซาเพราะฉนวนกาซาซึ่งไม่ได้ใหญ่อะไรมากตัวเมืองของกาซาเนี่ยนะครับผมหรือกาซาสตริปเนี่ยยิ่งเป็นพื้นที่ขนาดเล็กเครือข่ายอุโมงค์เนี่ยแออัดอยู่ในนั้นและกาซาซิตี้เนี่ยนะครับผมอยู่ติดทะเลห่างไปไม่กี่ร้อยเมตรก็คือปากอุโมงค์ฮามาสแล้วซึ่งพื้นที่หลายส่วนเนี่ยนะครับผมทางตอนเหนือกองกำลัง IDF เนี่ยก็ได้ควบคุมไว้เป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นการปล่อยน้ำท่วมใส่อุโมงค์ฮามาสเนี่ยไม่ใช่อะไรที่ยากเลยเพียงแต่พวกเขายังไม่ได้ลงมือทำเท่านั้นนะครับผมเตรียมตัวไว้แล้วแหละแล้วทีนี้ทำไมนะครับผมถึงไม่ลงมือทำล่ะและที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับผมว่าถ้าเกิดกองกำลัง IDF ได้ลงมือปล่อยน้ำท่วมใส่อุโมงค์ฮามาสเนี่ยมันก็จะสร้างผลเสียต่อฝั่งอิสราเอลเช่นเดียวกันเพราะในเครือข่ายอุโมงค์ฮามาสพวกนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแค่กลุ่มผู้ก่อการร้ายอาศัยอยู่ข้างในมันยังมีนะครับผมตัวประกันชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติเนี่ยนะครับผมถูกจับไว้อยู่ราวๆเกือบ200 คนมันก็เกิดสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกถ้าพวกเขาเปิดน้ำใส่อุโมงค์เนี่ยกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับผมจะมีใครล่ะที่อยู่เฉยๆให้จมน้ำตายพวกเขาก็ต้องหนีขึ้นมากันถูกไหมแต่มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับผมที่กลุ่มฮามาสเหล่านั้นเนี่ยจะทิ้งตัวประกันอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะไม่ทั้งหมดให้อยู่ในอุโมงค์ไว้นะครับผมแล้วก็เสียชีวิตจมน้ำตายแล้วทีนี้ก็สามารถบอกได้อย่างเต็มปากเลยว่าเป็นฝีมือของทัพอิสราเอลกลุ่มฮามาสเนี่ยย้ายตัวประกันขึ้นมาไม่ทันจริงๆอะไรก็ว่ากันไปจึงเป็นเหตุผลนะครับที่ทางการอิสราเอลเนี่ยยังไม่สามารถกดปุ่มเปิดปั๊มน้ำและดำเนินตามแผนได้ซึ่งถ้าเกิดจะทำแผนการนี้ได้เนี่ยนะครับผมสิ่งที่ต้องทำก่อนอื่นเลยเนี่ยคือการหาข่าวกรองว่าจุดไหนบ้างนะครับผมที่ตัวประกันเกือบ200ชีวิตเนี่ยถูกจับไว้และส่งหน่วยรบพิเศษเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันเหล่านั้นออกมาให้ได้ก่อนเมื่อไรซึ่งตัวประกันแล้วเนี่ยกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับผมก็จะไม่มีแต้มต่อที่ไว้ใช้ต่อรองใดๆทีนี้กองกำลัง IDF ก็จะสามารถปล่อยน้ำลงสู่อุโมงค์ได้อย่างสบายใจนะครับผมไล่พวกฮามาสขึ้นมาแล้วก็ทำการกวาดล้างแบบถอนรากถอนโคนทีเดียวได้เลยนั่นเองก็นี่เลยครับผมเป็นการสรุปเรื่องราวข่าวสดร้อนที่เพิ่งส่งตรงมาจากอิสราเอลนะครับก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะว่าทางอิสราเอลเนี่ยนะครับผมจะตัดสินใจยังไงกับการปล่อยน้ำลงสู่อุโมงค์ครั้งนี้พอเรียกได้ว่าก็เป็นแท็กติกนะครับผม step ก้าวหนึ่งที่ใหญ่มากๆที่ถ้าทำขึ้นจริงแล้วเนี่ยก็อาจจะสามารถจัดการปิดฉากฮามาสได้ตลอดกาลเลยนั่นเองวันนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ